สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณครูภัสสรอุปชัยหรือครูเจนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมทบทวนการเรียนที่ครูเจมอบหมายให้นะคะ หากอยากดูคลิปการเรียนย้อนหลังสามารถเข้าไปค้นหาใน YouTube ได้เลยนะคะช่องครูเจสอนวิทย์นะคะ แล้วก็มาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วกันเลยนะคะเด็กๆจำได้ไหมคะสิ่งของเหล่านี้คืออะไรคะ ตุ๊กตา เลโก้ อะไรคะลูกบอลแล้วก็หนังสือนะคะจำได้ไหมเอ่ยว่าสิ่งของเหล่านี้ทำมาจากวัสดุอะไรบ้างคะอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าดูนะคะอ่าวัตถุเหล่านี้นะคะทำมาจากอะไรบ้างมีตุ๊กตา มีเลโก้ มีลูกบอล มีหนังสือ ตุ๊กตาทำมาจากอะไรคะ วัสดุที่ใช้ทำก็คือผ้า เลโก้ทำมาจากพลาสติก ลูกบอลล่ะคะทำมาจากยาง หนังสือเรียนทำมาจากกระดาษนั่นเองนะคะอ่าวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติที่เหมือนหรือแตกต่างกันคะเด็กๆอ่าอาจจะมีเหมือนและแตกต่างกันนะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าผ้ามีสมบัติยังไงบ้างผ้านุ่มยืดได้ผิวไม่มันวาว พลาสติกแข็งยืดไม่ได้ผิวไม่มันวาว ยางนุ่มยืดได้ผิวไม่มันวาว กระดาษแข็งยืดไม่ได้ ผิวไม่มันวาว นี่เป็นแค่สมบัตินะคะส่วนหนึ่งของวัสดุต่างๆที่ครูเจยกตัวอย่างให้ดูนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ทบทวนกันไปนะคะ ดูนะคะเด็กๆเหล่านี้กำลังเล่นน้ำฝนกันสนุกเลยจำได้ไหมคะเด็กๆเหล่านี้เขามีวิธีการป้องกันให้ตัวเองไม่เปียกฝนยังไงบ้างเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กผู้หญิงทำไงคะมีร่มเด็กผู้ชายมีเสื้อกันฝนและแถมมีอะไรด้วยคะใส่รองเท้ายางด้วยนะคะอ่าคราวที่แล้วครูเจได้เกริ่นนำไปแล้วนะคะว่าเด็กๆเขามีอะไรป้องกันน้ำฝนบ้างนะคะเด็กๆรู้ไหมคะร่มทำมาจากอะไรเอ่ยอ่าร่มก็ทำมาจากผ้าร่มนะคะแล้วเสื้อกันฝนล่ะคะทำมาจากพลาสติกนั่นเองนะคะรองเท้ายางล่ะคะรองเท้ายางก็ทำมาจากยางนะคะเห็นไหมคะสิ่งของต่างๆหรือวัตถุต่างๆล้วนทำมาจากวัสดุนะคะที่แตกต่างกันนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนหน่วยที่สองนะคะกันต่อเลยนะคะหน่วยที่สองวัสดุและการใช้ประโยชน์ บทที่หนึ่งสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์จากวัสดุนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนคุณครูเจมีคำถามสำคัญประจำหน่วยนะคะจะให้เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะคำถามสำคัญประจำหน่วยการเลือกวัสดุมาใช้ประโยชน์พิจารณาจากอะไรบ้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำถามสำคัญประจำหน่วยการเลือกวัสดุมาใช้ประโยชน์พิจารณาจากอะไรบ้างหลังจากที่เราเรียนจบหน่วยนี้แล้วเราต้องตอบคำถามนี้ให้ได้นะคะ เราก็จะเริ่มกันที่บทที่หนึ่งนะคะสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์จากวัสดุเมื่อวานอ่ะไม่ใช่สินะคะคราวที่แล้วครูเจนะคะได้แจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ให้เด็กๆไปแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาทวนกันอีกนิดนึงนะคะ เมื่อเรียนจบบทนี้นักเรียนสามารถนักเรียนจะรู้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เมื่อเรียนจบบทนี้นักเรียนสามารถ หนึ่ง อธิบายและเปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิด สอง อธิบายสมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุต่างๆมาผสมกัน สาม เปรียบเทียบสมบัติของวัสดุที่นำมาทำวัตถุตามความต้องการ สี่ บอกแนวทางการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ เห็นไหมคะ เรารู้จุดประสงค์การเรียนแล้วนะคะเราก็รู้แล้วว่าเราจะต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมคะเราจะได้เรียนเกี่ยวกับ การดูดซับน้ำของวัสดุแต่ละชนิดนะคะแล้วก็การนำวัสดุมาผสมกันนะคะเปรียบเทียบนะคะการนำวัสดุมาทำเป็นวัตถุตามความต้องการของเราแล้วก็เกี่ยวกับการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่นะคะเดี๋ยวจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะบทที่หนึ่งสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์จากวัสดุ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะเรามาดูแนวคิดสำคัญนะคะของบทนี้นะคะแนวคิดสำคัญคืออะไรแนวคิดสำคัญก็คือเรื่องที่เราจะเรียนหรือแนวทางที่เราจะเรียนในบทนี้นะคะเดี๋ยวเด็กๆมาอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ แนวคิดสำคัญวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกันจึงนำไปทำเป็นวัตถุเพื่อใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันวัสดุบางชนิดเมื่อนำมาผสมกันแล้ว วัสดุ ที่ได้อาจมีสมบัติเปลี่ยนไปจากเดิมทำให้เหมาะสมกับการใช้งานการเลือกวัสดุไปทำเป็นวัตถุเพื่อใช้ประโยชน์ ต้องพิจารณาจากสมบัติของวัสดุนั้นๆ วัสดุบางอย่างที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างคุ้มค่า เป็นยังไงคะ แนวคิดสำคัญทำให้เรารู้เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเรียนนะคะ เราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง จากที่เราอ่านนะคะ ทำเราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ อ่ะ ประโยชน์ของวัสดุนะคะ ค่ะ แล้วก็อะไรคะ การนำวัสดุมาผสมกันนะคะ แล้วก็การนำกลับมาใช้ใหม่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ แต่เด็กๆยังไม่ลืมนะคะ อ่ะ มีบ่อยมากเลย มีเยอะมากเลย คำว่าอะไรคะ วัสดุ กับอะไรเอ่ย กับคำว่าวัตถุ เด็กๆยังไม่ลืมใช่ไหมคะ วัตถุก็คืออะไรนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่มีรูปร่าง มีชื่อเรียกเฉพาะเจาะจง ส่วนวัสดุก็คืออะไรคะ วัสดุก็คือสิ่งที่นำมาทำเป็นวัตถุนั่นเอง เช่น หนังสือทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากกระดาษ หนังสือเป็นวัตถุ กระดาษเป็นวัสดุนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆดูรูปนี้สิคะ ในรูปนี้มีอะไรบ้างคะ อ่า หลายๆคนบอกว่ารู้แล้วมีอะไรบ้าง อ่า มีตะกร้านะคะ มีอะไรอีกคะ มีขวดนม มีอะไรอีกคะ มีห่วงยางรูปสุนัขนะคะ มีของเล่นต่างๆมากมายเลยนะคะ แล้วก็มีที่วางขวดนมนะคะ มีกระเป๋าเป้นะคะ เห็นไหมคะ สิ่งของในรูปนะคะ อ่ะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ แต่ละอย่างทำมาจากวัสดุที่เหมือนและแตกต่างกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราดูรูปภาพกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอ่านเนื้อหาในหนังสือเรียนนะคะ ไปพร้อมๆกัน พร้อมไหมคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเจเลยนะคะ รอบตัวเรามีวัตถุหรือสิ่งของมากมาย เช่น ของเล่นของใช้ ซึ่งทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ ทั้งที่มีสมบัติเหมือนกันและแตกต่างกัน วัสดุมีสมบัติต่างๆ หลายประการ เช่น ขรุขระ เรียบ มันวาว แข็ง ยืดได้ งอได้ ใส ทึบ นอกจากสมบัติเหล่านี้แล้ว วัสดุยังมีสมบัติ อื่นอีกหรือไม่ และนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เราเราจะได้มาเรียนรู้กันในบทนี้ เป็นยังไงคะ รอบตัวเรามีวัตถุหรือสิ่งของมากมายเลยนะคะ จากรูปภาพนะคะอ่ะวัตถุสิ่งของเหล่านี้นะคะ ที่เราดูกันไปเรียบร้อยแล้วทำมาจากอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันสิคะอ่ะเริ่มจากตะกร้าพลาสติกนะคะทำมาจากพลาสติกหุ้มด้วยผ้า อะไรอีกคะ ขวดนมและที่วางขวดนม ทำมาจากพลาสติก อ่ะห่วงยางรูปสุนัขทำมาจากอะไรคะ มาจากยางนะคะ กระเป๋าเป้ทำมาจากผ้านั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ วัสดุนะแต่ละชนิดนะคะ สามารถนำมาทำวัตถุได้หลายอย่างนะคะ วัสดุแต่ละชนิดเนี่ยมีสมบัติ บางอย่างมีสมบัติเหมือน หรือบางอย่างมีสมบัติที่แตกต่างกัน สมบัติของวัสดุนะคะ มีหลายประการเช่นอะไรบ้างคะเด็กๆ ขรุขระเรียบ มันวาว แข็ง ยืดได้ งอได้ ใส ทึบนะคะ นอกจากสมบัติเหล่านี้แล้ว อ่ะวัสดุต่างๆยังมีสมบัติอะไรอีกไหมคะเด็กๆอ่าลองสังเกตดูรอบๆตัวสิคะ มีวัสดุหรือวัตถุอะไรบ้างคะ หลายคนบอกว่าอ่ะอยากรู้จังเลยว่าเสื้อที่เราใส่เนี่ยนะคะทำมาจากผ้า ผ้ามีวัสดุอ่าผ้ามีสมบัติยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกนิดนึงนะคะเด็กๆ ดูรูปภาพที่ครูเจขึ้นจอให้นะคะ รูปแรกคืออะไรคะ จานพลาสติกอ่าผ้าเช็ดโต๊ะ หนังสือ ดูนะคะว่า วัตถุหรือสิ่งของเหล่านี้นะคะ มีสมบัติยังไงกันบ้างอ่ะเรามาดูเลยนะคะ จานพลาสติกค่ะทำมาจากวัสดุอะไรคะเด็กๆ พลาสติก มีสมบัติเป็นยังไงคะ ผิวเรียบแล้วก็ทึบ ผ้าเช็ดโต๊ะ ทำมาจากผ้า สมบัติเป็นยังไงคะผิวขรุขระนะคะ นุ่ม ทึบ ยืดได้ อะไรต่อคะ หนังสือ วัสดุที่ใช้ทำก็คือกระดาษ สมบัติคือผิวเรียบแข็งแล้วก็ทึบนะคะ อ่ะบางคนสงสัยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติเป็นยังไง เราบางคนอาจจะใช้วิธีการ สังเกตนะคะ สังเกตด้วยวิธีไหนเราเรียนกันมาแล้ว วิธีการสังเกตของเราก็คือวิธีการใช้อะไรคะ ประสาทสัมผัสทั้ง ห้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ตานะคะ ใช้ตา ใช้อะไรคะ การสัมผัสก็ได้นะคะ ก็สามารถบอกสมบัติของวัตถุได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันต่อไปเลยค่ะ มาดูนะคะ งานที่ครูเจมอบหมายให้เด็กทำในวันนี้นะคะ วันนี้เรามีงานด้วยนะคะ งานที่มอบหมายก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบสอง ถึง สามสิบสี่ นั่นเองนะคะ เป็นสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะ ทำสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ เด็กๆจะได้ทำสำรวจความรู้ก่อนเรียน นะคะ เตรียมอะไรบ้างคะ วันนี้เตรียมเครื่องเขียนให้พร้อมนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดขึ้นมารอได้เลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ สำรวจความรู้ก่อนเรียน สำรวจความรู้ก่อนเรียนเกี่ยวกับสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์จากวัสดุ โดยตอบคำถามต่อไปนี้ลงในแบบบันทึกกิจกรรมนะคะ สำรวจความรู้ก่อนเรียนวันนี้มีทั้งหมดอยู่สี่ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง การทดสอบการดูดซับน้ำของวัสดุทำได้อย่างไรบ้าง นะจะมีช้อยให้ทั้งหมด สามตัวเลือกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในบันทึกกิจกรรมนะคะ ข้อที่สอง วัต วัตถุต่อไปนี้ทำมาจากวัสดุอะไรและวัสดุนั้นมีสมบัติการดูดซับน้ำหรือไม่ นะคะ วัตถุมีดังต่อไปนี้นะคะ มีผ้าเช็ดโต๊ะ มีจานกระเบื้อง มีหนังสือ มีกล่องพลาสติก มีกล่องโฟมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันในแบบบันทึกนะคะ ข้อที่สาม เมื่อผสมแป้งสาลีกับน้ำ สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสม เปลี่ยนแปลงไปจากสมบัติของแป้งสาลีหรือไม่อย่างไร ข้อที่สี่ วัสดุบางอย่างที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไรนะคะ ตัวนี้เป็นสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองทำดูกันนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เด็กๆนะคะ หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เปิดไปที่หน้า สามสิบสอง เลยนะคะ เดี๋ยวเรา จะมาทำไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวครูเจจะอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ ให้เด็กได้ลงมือทำนะคะ ข้อที่หนึ่ง สำรวจความรู้ก่อนเรียนข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง การทดลองการดูดซับน้ำของวัสดุทำได้อย่างไร เด็กๆ ถ้าพูดถึงเรื่องการดูดซับน้ำเด็กๆนึกถึง วัสดุอะไรบ้างคะ ที่ดูดซับน้ำได้ให้เด็กนึกถึงนะคะ และเด็กๆจะมีวิธีนะคะ ทดสอบดูว่าวัสดุนั้นดูดซับน้ำได้ยังไงบ้างนะคะ เด็กๆลองนึกในใจดูนะคะ แล้วก็มาดูตัวเลือกนะคะ ให้ทำเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่เลือกสิจ๊ะ เด็กสามารถทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านตัวเลือกไปพร้อมๆกันนะคะ นำวัสดุจุ่มน้ำในแก้วแล้วนำวัสดุขึ้น จากนั้นสังเกตระดับน้ำในแก้วที่เปลี่ยนไป หยดน้ำลงบนวัสดุ แล้วสังเกตปริมาณน้ำที่เหลือบนวัสดุ นำวัสดุจุ่มน้ำและนำขึ้นตากแดด แล้วจับเวลาที่วัสดุแห้ง เด็กๆคิดว่าข้อไหนคะ ที่เป็นการทดสอบการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะะถ้าเด็กๆคิดว่าข้อที่หนึ่งนะก็ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไป หรือถ้าคิดว่าเป็นข้อที่สองก็ติ๊กลงไป ถ้าคิดว่าเป็นข้อที่สามก็ติ๊กลงไปนะตามที่เด็กๆคิดนะคะะเป็นสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะ สามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่สอง วัตถุต่อไปนี้ทำมาจากวัสดุอะไร และวัสดุนั้นมีสมบัติการดูดซับน้ำหรือไม่ เขียนชื่อ วัสดุ และทำเครื่องหมายถูกในหน้าข้อความที่เลือกสิจ๊ะ อ่านะคะ วัตถุนะที่เขากำหนดให้ในข้อที่สองนี้นะคะ จะมีทั้งหมด ห้าข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ วัตถุอันแรกก็คือผ้าเช็ดโต๊ะ จานกระเบื้องนะคะ วัตถุที่ใช้ วัสดุที่ใช้ทำวัตถุอ่ะอะไรที่ใช้ทำผ้าปูโต๊ะคะเด็กๆอ่า เก่งมากค่ะ ผ้านั่นเองนะคะ สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ ดูดซับหรือไม่ดูดซับคะเด็กๆสำหรับผ้า เก่งมากค่ะ ถ้าเด็กคิดว่าดูดซับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ที่ครูเจทำให้ดูนะคะอ่ะต่อไป จานกระเบื้องทำมาจากอะไรคะเด็กๆทำมาจากดินเผาหรือกระเบื้องนั่นเอง เด็กๆคิดว่าดูดซับน้ำไหมคะ ถ้าใครคิดว่าดูดซับให้ติ๊กไปที่ดูดซับ ถ้าใครคิดว่าไม่ดูดซับก็ติ๊กที่ไม่ดูดซับนะคะ นี่เป็นตัวอย่างที่ครูเจทำให้ดูนะคะ เรายังอยู่ในข้อที่สองนะคะ วัตถุก็คือหนังสือกล่องพลาสติกกล่องโฟม วัสดุที่ใช้ทำวัตถุคืออะไร อันนี้ครูเจจะให้เด็กๆทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็บอกสมบัตินะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปในช่องที่ตัวเองคิดนะคะ หนังสือดูดซับน้ำไม่ทำมาจากอะไรเด็กเขียนลงไปนะถ้าคิดไม่ออกย้อนกลับไปดูตัวอย่างนะคะ ที่ครูเจทำให้ดูนะคะ มาดูข้อที่สามกันต่อเลยนะคะเด็กๆ สาม เมื่อผสมแป้งสาลีกับน้ำ สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมเปลี่ยนแปลงไปจากสมบัติของแป้งสาลีหรือไม่อย่างไร ทำเครื่องหมายถูกในช่องว่างนะคะ หน้าข้อความที่เลือกสิจ๊ะ เติมคำตอบสิจ๊ะอ่าเลือกคำแล้วก็ทำเครื่องหมายนะคะ หน้าช่องว่างแล้วก็ เติมคำตอบนะคะ ในช่องว่างที่เขากำหนดไว้ให้นะคะแป้งสาลีบางคนบอกคิดไม่ออกครูเจมีรูปให้ดูด้วยนะคะแป้งสาลีนะคะแป้งสาลีเขาให้ผสมกับอะไรนะคะเด็กๆผสมกับน้ำนะคะก่อนอื่นเด็กๆสังเกตดูลักษณะของแป้งสาลีก่อนนะคะ แป้งสาลีมีลักษณะเป็นยังไงคะ เป็นผงสีขาวนะคะ ส่วนลักษณะของน้ำนะคะ น้ำเราก็รู้อยู่แล้วเพราะเด็กหลายคนเคยดื่มนะคะ มีลักษณะเป็นของเหลวนะคะ ถ้าเด็กๆคิดแป้งสาลีไม่ออกก็ให้นึกถึงแป้งฝุ่นนะคะ หรือแป้งที่แม่ใช้ทำขนมเค้กนะคะ แป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ เมื่อนำทั้งสองตัวนี้มาผสมกันนะคะเขาถามว่า นะคะ มาผสมกันสมบัติของแป้งสาลีนะคะ สมบัติของไอ้เจ้าแป้งสาลีตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปไหมนะคะ เด็กๆคิดว่าจะเปลี่ยนไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่คิดว่าเปลี่ยนก็ติ๊กที่เปลี่ยน ถ้าใครคิดว่าไม่เปลี่ยนก็ติ๊กที่ไม่เปลี่ยนนะคะ โอเคไหมคะอ่านะคะ ถ้าคิดว่าเปลี่ยนก็ติ๊กนะคะ ถ้าคิดว่าไม่เปลี่ยนก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ อ่าหลังจากนั้นนะคะ เขาถามว่าถ้าใครติ๊กนะคะข้อที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็ ไม่ต้องทำตรงนี้นะคะส่วนใครนะคะที่ ติ๊กว่า มีการเปลี่ยนแปลงนะคะให้ตอบตรงนี้ด้วยนะคะให้ตอบตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอบตรงนี้ด้วยนะคะข้อนี้ครูเจก็จะให้เด็กๆทำเองอีกเหมือนกันนะคะ ดูนะคะเขาถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงโดยสมบัติของแป้งสาลีจะเปลี่ยน เปลี่ยนยังไงคะเปลี่ยนจากอะไรคะเริ่มต้นมันเป็นยังไงคะ เป็นผงใช่ไหมคะและจะเปลี่ยนเป็นยังไงคะ อ่านะคะลองคิดดูนะคะแล้วก็ นำคำตอบที่คิดได้มาเติมลงในช่องว่างของข้อที่สามให้สมบูรณ์นะคะ ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายแล้วนะคะสี่วัสดุบางอย่างที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไร วัสดุบางอย่างที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดย วัสดุที่ใช้แล้วนะคะเด็กๆนึกออกไหมคะอย่างเช่น กล่องนมนะคะที่เรา ดื่มจนหมดแล้วนะคะหรือไม่ก็เป็นขวดน้ำพลาสติกอย่างนี้ก็ได้นะหรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวที่เราใช้แล้วนะคะยังสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ อะไรได้บ้างนะคะเดี๋ยวครูเจมีตัวอย่างของรุ่นพี่ให้เราดูนะคะ รุ่นพี่บอกว่าขวดพลาสติกสามารถนำมาบรรจุของเหลวอื่นๆได้นะเช่นเอาขวดพลาสติกที่ใช้แล้วเนี่ยไปบรรจุน้ำยาล้างจานนะคะหรือรุ่นพี่บางคนบอกว่าเอาเสื้อนะคะมาทำเป็นกระเป๋าก็ได้นะคะเด็กลองคิดดูนะคะอ่าอย่าลืมทำนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนในวันนี้วันนี้เราได้ทำสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะคะหน้าสามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ อ่ายังไงครูเจฝากให้เด็กทำให้เรียบร้อยด้วยนะคะถ้าใครอยากดูคลิปการเรียนย้อนหลังเพื่อทบทวนนะคะก็สามารถเข้าไปค้นหาช่องครูเจสอนวิทย์ใน YouTube ได้เลยนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงห่างไกลจากโควิดด้วยนะคะสำหรับการเรียนในวันนี้ครูเจก็ขอจบลงเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ